เดิมพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ปลูกอ้อย แล้วก็มีต้นไม้ขึ้นรกมากนะครับ ทั้งหมดตรงนี้1ไร่แล้วลูกค้ามีทั้งหมดประมาณ5แปลงก็คือ5ไร่นะครับล็อกละ1ไร่ก็จะมีงานรั้วลวดหนามรอบพื้นที่1ไร่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของประตูบานเลื่อนที่คุยกับลูกค้าไว้เดี๋ยวบริเวณชายถนนหน้าที่ดินตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการปรับนะครับเอาหญ้าพวกนี้ออกให้มันเตียนๆแบบตรงที่รถ10ล้อจอดนะครับเพื่อที่จะได้ให้ดูเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูสะอาดนะครับเพราะว่ามันรกมากฝั่งนี้ก็ของลูกค้าเหมือนกันนะครับรกมาก สวัสดีครับพบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปนี้พามาอัปเดตหน้างานลูกค้าที่จังหวัดลพบุรีนะครับเป็นงานเคลียร์ริ่งปรับพื้นที่คือเดิมพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ปลูกอ้อยแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นรกมากนะครับทั้งหมดตรงนี้1ไร่แล้วลูกค้ามีทั้งหมดประมาณ5แปลงก็คือ5ไร่นะครับล็อกละ1ไร่เราเข้ามาทำการเคลียร์พื้นที่กำจัดวัชพืชดูในเรื่องของต้นไม้ที่ว่าเป็นต้นดีนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเก็บเอาไว้ให้ส่วนพวกกระถินอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งต้นตาลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันติดขัดในเรื่องของแนวรั้วเนี่ยเราจะทำการเอาออกเพราะว่าเดี๋ยวพอเราเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำการทำรั้วลวดหนามกันต่อก็จะมีงานรั้วลวดหนามรอบพื้นที่1ไร่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของประตูบานเลื่อนนะครับด้านมุมนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่เราเข้ามาทำการเคลียร์ริ่งที่คุยกับลูกค้าไว้เดี๋ยวบริเวณชายถนนหน้าที่ดินตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการปรับนะครับเอาหญ้าพวกนี้ออกให้มันเตียนๆแบบตรงที่รถ10ล้อจอดนะครับเพื่อที่จะได้ให้ดูเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูสะอาดนะครับเพราะว่ามันรกมากฝั่งนี้ก็ของลูกค้าเหมือนกันนะครับรกมากนะครับแล้วก็ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้เข้ามาสำรวจพื้นที่แล้วก็ลูกค้าได้ทำการรังวัดวันนั้นพอดีนะครับเราก็เลยได้มาดูในเรื่องของแนวเขตไว้ด้วยทำให้ตอนนี้ผมรู้หลักเขตหมดทุกจุดนะครับว่าหลักเขตลูกค้ามีตรงไหนบ้างนะครับพอเรารู้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการปักไม้นะครับปักไม้เอาไว้แล้วก็ทำแนว ตลอด รอบเลยนะครับ4ด้านนะครับเพื่อให้ทางคนขับแมคโครรู้แนวเขตนะครับอย่างเช่นทางนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็ทำการปักไม้เพื่อที่จะรู้แนวเขตนะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาเราทำงานเราก็จะทำให้อยู่ในพื้นที่กรอบของที่ดินของเรานะครับจะได้ไม่ไปลุกล้ำพื้นที่ข้างเคียงแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหากับที่ข้างเคียงเดี๋ยวพอทำเสร็จนะครับก็จะเข้าทำรั้วต่อรั้วก็จะทำทุก5แปลงเลยนะครับล็อกละ1ไร่1ไร่ใครที่มีพื้นที่รกร้างแบบนี้นะครับที่ใครรกร้างแบบนี้บ้างนะครับก็มันจะมีในเรื่องของภาษีที่ดินนะครับเพราะว่าเราปล่อยเป็นที่รกร้างไม่ใช่ที่ทำการเกษตรเพราะฉะนั้นภาษีที่ดินก็จะแพงแต่ทีนี้ ราคาภาษีที่ดินก็ขึ้นอยู่กับที่ดินนั้นๆด้วยนะครับ ว่าที่ดินมีมูลค่าเท่าไหร่ ยิ่งที่ดินในตัวกรุงเทพปริมณฑลราคาที่ดินค่อนข้างแพง ภาษีก็จะแพงตามไปด้วย เพราะฉะนั้นใครที่มีพื้นที่รกร้างอยากจะเคลียร์ริ่งแล้วก็ทำการปลูกต้นไม้เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีเพื่อลดหย่อนภาษีก็สามารถติดต่อเข้ามาใช้บริการทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรืออยากจะ add ไลน์มาปรึกษาสอบถาม พูดคุยกับเราได้ทางไลน์ก็ได้ หรือเข้าไปที่เพจ Facebook โชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ในนั้นเราก็จะมีอัปเดตหน้างานแปลงต่างๆ ที่เราได้เข้าไปทำไว้ เราก็จะมีในส่วนของการขุดบ่อปรับพื้นที่เคลียร์ริ่งนะครับทำรั้วก็จะมีตั้งแต่รั้วลวดหนามรั้วตะข่ายรั้วคาร์บอย ประตู บานพับบานเลื่อน อย่างแปลงนี้ลูกค้าก็ทำเป็นประตูบานเลื่อนนะครับทำทุกแปลงเลยนะครับ แล้วก็ที่ลูกค้านะครับก็จะมีพวกต้นสะเดา ผมเห็นมีต้นพยุงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บต้นไม้ป่าพวกนี้เอาไว้ให้นะครับ แต่ว่าพวกที่มันไม่ใช่ไม้ป่าหรือเป็นไม้ที่มันขึ้นเองได้ตามธรรมชาติอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะเอาออกให้นะครับทำการตัดแต่งกิ่งไว้ให้ แล้วก็ปรับในเรื่องของพื้นนะครับ ให้ดูเรียบร้อยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็ใช่ด้วย ฝั่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบริเวณทางมุมด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำประตูนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook โชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยก็ทักมาได้เลยนะครับ ใครที่มีพื้นที่อยากจะทำแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ